titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เซียวจ้านได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 10 บุคคล ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก เขาเป็นคนเดียวในอุตสาหกรรมบันเทิง ในประเทศจีนที่ได้รับเลือก แม้ว่าจะเป็นเพียงรายชื่อ แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นทางอ้อมว่า เขาค่อยๆก้าวขึ้นมาในระดับโลก การเดินทางไปร่วมงานมิลานแฟชั่นวีคของเขาซึ่งเพิ่งจบลงไปเมื่อไม่นานมานี้ เซียวจ้านมีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมสูงถึง 200,000 คนในรอบเดียว นอกจากจะได้รับการปฏิบัติอย่างดีเยี่ยม จากสองแบรนด์หรูแล้ว สื่อต่างประเทศยังแข่งขันการถ่ายภาพเขาอีกด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่หายากมาก เพราะตัวเขาเองยังไม่ได้พัฒนา และเปิดตัวอย่างเป็นทางการในต่างประเทศ อิทธิพลของเซียวจ้านในต่างประเทศในปัจจุบันนั้น เกิดจากการส่งออกผลงาน และแสงดาวของตัวเขาเอง เขาค่อยๆเดินอย่างมั่นคง เสี่ยวจ้านทำให้โลกหันมามองอย่างตะวันออกมากขึ้น รายงานทางการเงิน ปี 2024 ของ Kering Group ระบุว่าธุรกิจจิวเวลรี่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง และบูเชรองก็ทำผลงานได้ดีเป็นพิเศษ หลังจากที่เสี่ยวจ้านเป็นโฆษกของแบรนด์ระดับโลก ให้กับบูเชรอง เขาก็ได้โปรโมทและสร้างการเติบโตของยอดขายของแบรนด์อย่างแข็งขัน โดยในไตรมาสที่ 3 ของปี 2024 รายได้ของแบรนด์เพิ่มขึ้นมากถึง 94% เมื่อเทียบเป็นรายปี และมังกรหยกของเสี่ยวจ้านยังได้ครองแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศเป็นสัปดาห์ที่ 3 ในประเทศไทยติดต่อกัน ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ ตามพื้นที่สถิติ ในเขตกรุงเทพ ปริมณฑลและเชียงใหม่ บ็อกซ์ออฟฟิศมังกรหยก เป็นหนังจีนที่ทำเงินสูงสุดในประเทศไทย ทะลุเกิน 20.2 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะมากกว่า รายได้รวมปีที่แล้วของบ็อกซ์ออฟฟิศหนังจีนรวม และสร้างรายได้ทั่วประเทศไทยประมาณ 21.9 ล้านบาท สร้างสถิติใหม่บ็อกซ์ออฟฟิศสำหรับภาพยนตร์จีน ในรอบ 9 ปีที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จในการฟื้นสถิติบ็อกซ์ออฟฟิศภาพยนตร์จีน ในภูมิภาคเหล่านี้ตั้งแต่ปี 2560 แซงหน้า IP เมนซีหรือยิปมันซีที่ทำไว้ 19.9 ล้านบาท มังกรหยกฉายแววในพื้นที่ความมืดมิดเข้าไม่ถึง ยิ่งใหญ่อลังการ ปัจจุบันติดอันดับแชมป์ภาพยนตร์จีนประจำปี นี่คือผลงานปัจจุบันของภาพยนตร์จีนชั้นนำ ขึ้นแท่นอันดับ 4 ในบ็อกซ์ออฟฟิศรายวัน ทำลายสถิติบ็อกซ์ออฟฟิศรายสัปดาห์ ที่ยืนหยัดมาอย่างยาวนานถึง 13 ปี ในงาน Super Peak Night เพลงวีของเสี่ยวจ้านโดดเด่นกว่าผลงานอื่นๆมากมาย และคว้ารางวัล Peak Album of the Year ไปได้ ตั้งแต่ทำนองไปจนถึงเนื้อเพลง แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทของเขา ที่มีต่อดนตรี รางวัลนี้ไม่เพียงแต่เป็นการยอมรับในอัลบั้มเพลงของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันถึงผลงานด้านดนตรีของเขาอีกด้วย อัลบั้ม WM ของเซียวจ้านจะวางจำหน่ายทั่วโลก โดยเซียวจ้านและ Warner Music China จะเปิดตัวอัลบั้มแรกของพวกเขาในประเทศจีน ฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวันและภูมิภาคต่างประเทศ ในเวลา 10:05 น.ของวันที่ 14 มีนาคม ซึ่งเป็นการฝึกฝนการทลายขีดจำกัด และข้ามพรมแดนเพื่อสำรวจโลกอย่างแท้จริง มิลานแฟชั่นวีคถือเป็นสนามรบสำหรับแบรนด์หรูและเป็นเสมือนมาตรฐานสำหรับสถานะของคนดังมาโดยตลอด เมื่อเซียวจ้านปรากฏตัวครั้งสุดท้าย โดยสวมเสื้อโค้ทหนังสีเทาจากคอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาวปี 2025 ของทอด กล้องสื่อต่างประเทศก็ถ่ายแบบรัวๆ ผู้สื่อข่าวรายงานที่เกิดเหตุว่า ทุกย่างก้าวของเขาราวกับก้าวเข้าไปในสายฝน ที่ทอผสมกับเสียงชัตเตอร์ งานเลี้ยงภาพนี้ ซึ่งเว็บไซต์ต่างประเทศขนานนามว่า พายุเซียว ได้รับการรายงานอย่างกว้างขวางจากสื่อต่างประเทศ Vogue USA ยังได้เลือกภาพถ่ายแนวสตรีทของเขา ให้เป็นภาพถ่ายยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ และยกย่องคุณค่าด้านสุนทรียศาสตร์ ของภาพถ่ายเหล่านี้ ด้วยชื่อที่หายากว่า ใบหน้าตะวันออกที่ท่วมท้น ในการสนทนากับคุณซุนเจ๋อ บรรณาธิการบริหารของแอล หลังจากจบรายการคำพูดของเขา ที่บอกว่าเสื้อผ้าเป็นภาษาแห่งการแสดงทัศนคติ ได้รับการยกย่องจากสื่อต่างประเทศว่า เป็นเสียงสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของปรัชญาตะวันออก และแฟชั่นตะวันตก การพิชิตสองครั้งนี้ จากทั้งระดับภาพและจิตวิญญาณทำให้ผู้คนในวอลล์สตรีทต้องถอนหายใจ เขาทำให้แผ่นหินทุกแผ่นในมิลาน กลายเป็นรันเวย์สำหรับสุนทรียศาสตร์แบบตะวันออก จากความสำเร็จโดยบังเอิญ สู่ความก้าวหน้าระดับโลก ระหว่างการแสดงแฟชั่นของทอด รูปถ่ายสตรีทวิวเป็นเวลา 15 นาที ของเสี่ยวจาน ที่เขากำลังหยุดที่ร้านดอกไม้ที่มุมถนน ในเมืองมิลานเพื่อปรับมุมของดอกกุหลาบนั้น กลับกลายเป็นตัวอย่างคลาสสิกของการตลาดประจำปี ของแบรนด์โดยไม่คาดคิด ความสวยงามที่แตกต่างของกระเป๋าถือ ของกุชชี่ สีน้ำตาลเข้มและดอกทานตะวันสีเหลืองสดใส ไม่เพียงแต่กลายเป็นสิ่งที่ค้นหายากที่สุดใน 36 ประเทศเท่านั้น แต่ยังทำให้ยอดขายผลิตภัณฑ์เดียวกัน เพิ่มขึ้นถึง 300% อีกด้วย ภาพถ่ายที่เขาถือกล้อง ถ่ายรูปอยู่บนท้องถนนในเมืองบาร์เซโลนา ถูกแฟนๆเรียกติดตลกว่าเป็นวิดีโอโปรโมทการท่องเที่ยว ที่มีมูลค่าหลายสิบล้าน แม้จะไม่มีการออกแบบท่าทางใดๆ อย่างรอบคอบ แต่ความรู้สึกผ่อนคลาย กลับกลายมาเป็นกฎความนิยม ที่แบรนด์หรูต่างๆกำลังแข่งขันกัน จากการโจมตีแบบด่านหน้า สู่เกมชั้นนำแห่งการถ่ายทอดวัฒนธรรม การที่เซียวจ้านใจกว้างเกินไป ซึ่งเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างร้อนแรงในครั้งนี้ แท้จริงแล้ว เป็นศิลปะแห่งความสมดุลอย่างระมัดระวัง ในขณะที่ดาราคนอื่นๆ แต่งหน้าจัดและแต่งตัวหรูหรา ไปงานแสดงต่างประเทศ เขากลับกล้าโพสต์ภาพชีวิตประจำวันของเขา ในขณะที่ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ว่าจะเป็นใบหน้ายิ้มแย้มของวัยรุ่น ที่กำลังกัดพิซซ่า ในยามค่ำคืนที่เมืองมิลาน ผมหน้าม้าที่ปลิวตามสายลม บนท้องถนนในเมืองบาร์เซโลนา และแม้แต่ตอนที่เขากำลังสกัดกั้นสายลับ กับทีมบอดี้การ์ดของเขา ทั้งหมดนี้ก็ถูกสตูดิโอบันทึกไว้อย่างครบถ้วน ปฏิบัติการลบล้างการยกย่องเป็นเทพนี้ กลับทำให้สื่อต่างประเทศยกย่องว่า มีความงามอย่างไม่ขัดเกลา ของรูปปั้นยุคฟื้นฟู ศิลปวิทยาระดับความมีน้ำใจ ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สะท้อนให้เห็นในภูมิปัญญาของการถ่ายทอดวัฒนธรรม เมื่อบรรณาธิการบริหารของแอลถามว่า คุณเปลี่ยนสไตล์อย่างไร เขาก็ตอบตรงๆว่า ผมแค่ถ่ายทอดเรื่องราวของนักออกแบบ อย่างตรงไปตรงมา ในงานเลี้ยงอาหารค่ำแบบปิดของกุชชี่ เขายืนกรานที่จะตอบสัมภาษณ์สื่อต่างประเทศ เป็นภาษาจีน ผมหวังว่าโลกจะได้ยินเสียงของนักแสดงจีน ผ่านภาษาแม่ของพวกเขา ทัศนคติที่ไม่ตอบสนอง ต่อกรอบความคิด ด้านสุนทรียศาสตร์แบบตะวันตก แต่เคารพในแก่นแท้ของแบรนด์ ทำให้คุณมาเตโอเทมบูรินี ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของทอด ถอนหายใจว่า เขาทำให้ช่างฝีมือชาวอิตาลีเข้าใจ ถึงบทกวีแบบตะวันออก เมื่อปีเตอร์แพนกลายมาเป็นทูตวัฒนธรรม อีกแง่มุมหนึ่งของความเอื้อเฟื้อของเสี่ยวจ้าน ระหว่างการเดินทางไปมิลานก็คือ ความเอาใจใส่อย่างยิ่ง ต่อความรู้สึกของแฟนๆของเขา นับตั้งแต่จดหมายที่เขียนด้วยลายมือ ที่แฟนๆในประเทศ ส่งถึงมิลานที่ถูกวางไว้บนโต๊ะข้างเตียง ในโรงแรมเพื่อถ่ายทอดสด ไปจนถึงการสนับสนุนข้ามภาษาของปีเตอร์แพน จากต่างประเทศที่ตะโกนว่า จันจันดูที่นี่ ในภาษาพินอิน การกดดันแบบสองทางนี้ ได้ล้ำหน้าความสัมพันธ์แบบเดิม ระหว่างไอดอลและแฟนๆมาช้านานแล้ว ที่น่าสังเกตยิ่งกว่าก็คือ กิจกรรมมิลานสตรีทฮันฟู แฟลชม็อบที่จัดขึ้นโดยแฟนๆของเสี่ยวจ้าน ได้ใช้ความนิยมของไอดอลของพวกเขา เพื่อนำรูปแบบการปักซูโจว และสีสันของตุนหวง เข้าสู่กระแสหลักแบบตะวันตก และถูกสร้างเป็นสารคดีพิเศษ เรื่องทูตสุนทรียศาสตร์ตะวันออก โดยสถานีโทรทัศน์ของอิตาลี การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ จากตามล่าดารา ไปเป็นกระจายดารานี้ ได้รับการยืนยันอย่างคาดไม่ถึง จากข้อมูลซีรีส์เดียวของแฟชั่นโชว์ ของทอสถูกขายหมดภายใน 3 นาที หลังจากเผยแพร่ทางออนไลน์ และหัวข้อที่เกี่ยวข้อง สร้างการอ่านทั่วโลกมากกว่า 5,000 ล้านครั้ง ในขณะที่ราคาหุ้นของโมเซินแกลส ที่ได้รับการรับรอง โดยเสี่ยวจ้านพุ่งสูงขึ้นถึง 9% ในวันต่ออายุ ไม่น่าแปลกใจที่นิวยอร์กไทม์ได้ออกความเห็นที่เฉียบขาดว่า มูลค่าเชิงพาณิชย์ ที่เสี่ยวจ้านสร้างขึ้นเพียงอย่างเดียว ก็เทียบเท่ากับการบริโภคสินค้าหรูหรา รายปีทั้งหมดของประเทศเล็กๆในยุโรปประเทศหนึ่ง จุดจบของกระแสน้ำบน การกำหนดอำนาจการสนทนาของกระแสน้ำจีนใหม่ ในขณะที่ศิลปินบางคน ยังคงคิดไม่ตกเพื่อที่จะขึ้นแสดง เสี่ยวจ้านก็ได้พัฒนาตัวเองจนกลายเป็นดาราดัง ในที่สุด ด้วยการเดินทางไปมิลาน จากการถูกเลือกไปสู่การถูกขอร้อง จากการส่งออกรูปลักษณ์ไปสู่การส่งออกคุณค่า ในสายตาของช่างฝีมือทอส เขาคือแรงบันดาลใจที่สามารถทำให้ทุกฝีเข็มและเส้นด้าย ก้าวข้ามความมีชีวิตชีวาของภาษาได้ ในหัวใจของแฟนๆต่างประเทศ เขาคือสัญลักษณ์แห่งสุนทรียศาสตร์ตะวันออก ที่ทำให้เลือดเดือด และในแผนที่อุตสาหกรรมแฟชั่นโลก เขากลายเป็นจุดศูนย์กลางเชิงกลยุทธ์ ในการใช้ประโยชน์จากความเห็นอกเห็นใจ ในสุนทรียศาสตร์ระหว่างตะวันออกและตะวันตก งานเลี้ยงที่ใจป้ำเกินไป ในมิลานนี้ เป็นการทลายความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม ที่วางแผนมาอย่างรอบคอบ เมื่อเซียวจ้านใช้สำเนียงฉงชิ่ง เพื่อล้อเลียนอาการกลัวความร้อนของเขา และทำให้สื่อต่างประเทศหัวเราะ และเมื่อเขาแสดงริ้วรอยเล็กๆ ที่ปลายตา ที่ไม่ได้รับการแต่งเติมต่อหน้ากล้องของโวกเวอร์ชันอเมริกา ความจริงที่เปิดเผยยิ่งกว่าก็ปรากฏขึ้น การมีอยู่ของซูเปอร์สตาร์ระดับท็อปที่แท้จริงนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีบอดี้การ์ดกี่คน คอยตั้งกำแพงผู้คนเอาไว้ แต่ขึ้นอยู่กับความกล้าที่จะให้โลกได้เห็นซูเปอร์สตาร์ตะวันออกที่สมบูรณ์แบบและเป็นจริง ความเอื้อเฟื้อของเสี่ยวจ้านนั้น แท้จริงแล้วคือความมั่นใจโดยแท้จริงของศิลปินชั้นนำในคุณค่าของตัวเอง ความมั่นใจนี้สะท้อนให้เห็นได้จากความต้องการแบบช่างฝีมือ ในการปรับรายละเอียด สไตล์แต่ละชุดถึง 20 ครั้ง และการตอบสนองอย่างอ่อนโยนต่อแฟนๆว่า เรามักจะมองทิวทัศน์ด้วยทิศทางเดียวกันเสมอ ในขณะที่อุตสาหกรรมแฟชั่นตะวันตก ยังคงถกเถียงกันว่า ใครจะสามารถเป็นตัวแทนใบหน้าของชาวเอเชียได้ เซียวจ้านก็ได้เขียนคำตอบไว้แล้ว ด้วยการกระทำของตัวเขาเอง ไม่จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อสิทธิ์ในการพูด เพราะดาราระดับท็อปตัวจริง คือกฎเกณฑ์ของมันเอง ในเวลา 21:35 น.ของวันที่ 15 มีนาคม ยอดขายรวม 46 วัน ของหนังในเทศกาลตรุษจีนปี 2025 ทะลุ 21,414 ล้านหยวน หรือ 99,492 ล้านบาท มังกรหยกอยู่ในอันดับที่ 5 มียอดขายเกิน 673.459 ล้านหยวน หรือ 3.127 พันล้านบาท และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ